สวัสดีครับ ผมสงกรานต์ฮะ อ่าเป็นที่ปรึกษา อาของนายกเอ่อสมาคม ที ดี เอ ฮะวันนี้ได้มีโอกาสได้ มาเจอคนดังคนหนึ่งครับ แห่งเมืองระยอง อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันทุกคนนะฮะ เจ๊จุ๋มวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการเข้าน้ำอ่ากลับสวัสดีเจ๊จุ๋มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวนวลนภาเจริญรวยนะคะ เป็นเลขานุการสมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทยค่ะ ก็วันนี้ก็ <laughs> ยินดีมากนะคะที่สองสมาคมนะคะ จะมาพูดคุยในเรื่องของการให้น้ำในช่วงดอก
ข้าวน้ำทุเรียนอ่า
ค่ะ
เกริ่นก่อนนิดนึงว่าคือของผมมาโซนตราดอ่าความชื้นสัมผัสอากาศค่อนข้างสูง ฝนตกบ่อยสุดอ่าทางระยองของพี่จุ๋มน่าจะเป็นลักษณะของ
ความชื้นค่อนข้างต่ำ แล้วฝนก็จะน้อยกว่าทางตาก
โอเคทีนี้ การงดน้ำของผมเนี่ยพี่จุ๋มมันจะมันจะมันอย่างนี้คือ ผมมองว่าความชื้นอากาศหรือว่าอากาศที่มันแห้งแล้งเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกัน แต่ หลักโดยหลักการของผมเนี่ยคือหนึ่งผมจะเริ่มจากดูระบบแปลงก่อน ว่าแปลงของใครเป็นยังไงอ่าหนึ่ง
ค่ะ
อ่าการปลูกระยะการปลูก อ่ามีผลชัดเจนแน่นอน อายุต้นหมายถึงว่าอายุ
ค่ะ
ห้า ปีเริ่มเอาดอก หก ปี เจ็ด ปี แปด ปี ความใหญ่ของพุ่ม
ค่ะ
อ่า
ขนาดทรงพุ่ม
แล้วก็ขนาดของพุ่มแล้วก็ปกติที่ผ่านมาที่เจอประสบการณ์มาก็คือ
ค่ะ
มันเป็นบ้านเรามันเป็นแปลงเก่าก็จะปลูกอ่า แซมกับมังคุดบ้างลองกองบ้างอ่าหรืออะไรบ้างทีนี้การเข้าน้ำก็จะแตกต่างกันออกไปหมดเลยครับ
คือมันเป็นส่วนผสม
ใช่ ทีนี้ของพี่จุ๋มถ้าเป็นลักษณะของพี่จุ๋มคือเป็นแปลงเดียว
ค่ะ
อ่าลักษณะการเข้าน้ำ ของพี่จุ๋มเป็นยังไงเอาพี่จุ๋มเล่าก่อน
อ่า ก็คือถ้าถ้าเป็นในโซนโซนฝั่งพี่เนี่ยคะ เวลาที่ เราจะเอาดอกเนี่ย ก็คือหนึ่งเราต้องเตรียมความพร้อมของต้นมาก่อนนะคะ เตรียมความพร้อมของต้นมาก่อน ซึ่งในในการเตรียมความพร้อมของต้นเนี่ย คือเราจะดูเราจะอ่านจาก ใบเนาะ ลักษณะของใบแบบไหนที่ที่ที่เราเรียกว่ามันมีการสะสมอาหารค่อนข้างที่ที่จะพร้อม ในการในการออกดอกเนาะเมื่อเมื่อเราเตรียมความพร้อมสมบูรณ์ของต้นมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยคือเราจะต้องมาเอ่อรู้ในเรื่องของอากาศ
ครับ
อากาศข้างหน้านะคะ ประมาณสักในช่วงสัก เจ็ดถึงเจ็ดถึงสิบวันอากาศข้างหน้า
ครับ
ที่เราจะเอาดอกเนี่ยอากาศมันอยู่ในลักษณะไหนอะไรยังไง
อืม
ถ้าสภาพอากาศมันส่งไปทางดอก นั่นคือมันมีความความแห้งเนาะ ความแห้งแล้วก็ในเรื่องของความเย็น นะคะความเย็นความแห้งความเย็นประมาณนั้นนะคะ เราก็ งดน้ำไปหาอากาศ
ครับ
ค่ะงดน้ำไปหาอากาศถามว่ากี่วัน งดกี่วัน
ตอบยากเนาะ
อันนี้จะบอกเลยว่าตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของของสภาพดินของแต่ละพื้นที่
อ๋อใช่ใช่มีดินเข้ามาเกี่ยวอีก
มันแตกต่างกันอ่ามันดินมันเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมพี่การอย่างที่สวนคือจะเป็นดินลูกรังเนาะดินลูกรังอ่าซึ่งในในความเป็นดินลูกรังเนี่ยเราก็พอจะมีข้อมูล
ครับ ครับ
ว่ามันจะประมาณสักกี่วัน
ชุดดินชุดดินอ๋อ
อ่าประมาณประมาณสักกี่วันแต่
คือเอาง่ายๆคือเทคนิคตัวเนี้ยคือหนึ่งให้ดูที่อ่าระบบแปลงตัวเองด้วยหนึ่ง
ค่ะ ถูกค่ะดิน
สองดิน
ดินเราเป็นแบบไหน
ครับ
ค่ะดินลูกรังกับดินทราย คุณสมบัติของดินมันต่างกันดินร่วนอีกตัวหนึ่งดินเหนียวอีกตัวหนึ่งคุณสมบัติของดินต่างกันเพราะฉะนั้นในการงดน้ำถามว่ากี่วันอันนี้คือจะเป็นอะไรที่ที่เราไม่สามารถตอบได้เป็นตัวเลขที่มันเป๊ะ
ครับ อืมครับแล้ว
อันนี้คือเป็นเป็นหลักพื้นฐานที่แต่ละสวนต้องดูกัน
อ่าแล้ว อันนี้เลยสิ่งที่ผมเจอบ่อยๆคือเวลาเข้าแปลง
ค่ะ
ของของเจ๊จุ๋มสามหัว
อ่าสามหัวใช่ค่ะ
อ่าของผมสอง บางคนมินิ
อ่า
อะไรเปิดปะไปหมดเลยครับทีนี้จะบอกกันตรงๆว่าเฮ้ยอันนี้ปล่อยยี่สิบนาทีสามสิบนาทีสี่สิบนาทีบอกไม่ได้แน่นอน
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ <laughs> ถามว่าบอกได้ไหมพี่การ
ไม่ได้
มันมันมันบอกมันบอกได้แต่แต่คนที่เอาไปทำอ่ะมันจะประสบผลสำเร็จไหม
อ่า
อันนั้นอ่ะคือเราเราก็ไปการันตีเขาไม่ได้แต่แต่ในแนวก็คือว่าเราจะบอกเป็นเป็นลักษณะของจุดสังเกตดีกว่าว่าเราควรจะต้องพิจารณาจากอะไรบ้างแล้วก็ในการกักโศกเนี่ย
ครับ
จากที่ใบมันมันได้กินเต็มที่ได้รับน้ำเต็มที่มันก็จะอาการแบบนี้
ฮะ
อ่าแลดูแบบผิวผ่องเป็นยองใยสีใบแลดูสดใสอ่ะแต่พอเรางดน้ำไปแล้วปุ๊บเนี่ย
เกิดความเครียด
อ่ะต้นมันก็เกิดความเครียดแล้วเพราะว่าอะไรคือลักษณะเหมือนประมาณว่าฉันเคยได้กินอิ่มนอนหลับประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่การ
ครับ
พองดน้ำไปแล้วปุ๊บเนี่ยปฏิกิริยาที่เราชาวสวนคือเงาของชาวสวนจะต้องทาบต้นละ ทาบยังไงในที่นี้หมายความว่าคือในส่วนของ หลังจากที่เรางดน้ำไปแล้วเนี่ยเราต้องเดินดูปฏิกิริยาตอบรับของต้น
ครับ
อันนั้นคือใบที่
เทคนิคเทคนิคพี่จุ๋มดูยังไง
ตัวตัวใบเนี่ย ถ้าสมมุติว่าการการสะสมอาหารของต้นมันพร้อมเนี่ยค่ะพี่การอิ่มน้ำอิ่มอาหารเนี่ย
หนึ่ง ใบดำเข้ม
ใบดำเข้มเขียวเข้มหนาอ่ะมีความหนากำใบเนี่ยใบมันจะรู้สึกแข็ง
หนา อ่า ครับ
แข็งนะคะแข็งมีสปริงประมาณนั้น
กำกำอะไรพี่
กำใบค่ะกำใบค่ะกำใบค่ะนะกำใบกำปล่อยเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นความเป็นสปริงอ่ะ
กำใบ เอาโอเคครับมีกำปล่อยด้วย
มันต้องปล่อยด้วยค่ะพี่อย่ากำอยู่แบบนั้นค่ะมันไม่ไหวอ่ะมันจะเป็นลักษณะของการการการกำใบที่มันมันจะมีสปริงประมาณนั้นใช่ไหมคะแล้ว
ครับ
ปลายยอดใบเนี่ยมันมันจะขนานพื้นดินค่ะมันจะขนานพื้นดินประมาณนี้อันนี้คือเป็นลักษณะของใบที่
อ่าอ่า
ที่มันมันมันโอเคความพร้อมแต่พอเรางดน้ำไปแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้นมันก็มีการดูดน้ำขึ้นไปคายน้ำไปในในระบบกระบวนการของมันของต้นมันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีน้ำเติมข้างล่างนั่นหมายความก็คายไปเรื่อยคายไปเรื่อยจนมันจะเกิดในลักษณะของของน้ำมันไม่พอต้น
ครับ ครับ ครับ
พอน้ำไม่พอต้นแล้วปุ๊บการที่มันแข็งการที่ปลายยอดใบมันมันมันชันแข็งขนาดพื้นดินอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มตก
มันก็จะอ่อนลง
มันก็จะอ่อนลง
อ่า คือลักษณะนี้ก็คือ
อ่อน
อ่าเราเรางดน้ำเขาละ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าพี่พี่จุ๋มก็คือทฤษฎีคล้ายๆกับผมก็คือ
อ่าค่ะ
พอเราทำสารเสร็จปุ๊บอ่าพอได้จังหวะหนึ่งสมมติว่าอ่าฝนทิ้งแล้งมาเริ่มที่เจ็ดวันผมก็จะเริ่มสังเกตจากเริ่มจากเจ็ดวันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างปีเนี้ย
ค่ะ
อ่าแต่ทางตราดผมจะใช้เทคนิคประมาณนี้คือเทคนิคของผมก็คือฉีดสารไม่ฉีดสารไม่รู้ผมจะใช้ H เป็นตัวองค์ประกอบ
ค่ะ
คำว่า H ก็คือแรงกดอากาศสูง
ค่ะ
ที่เราดูในทีวีทั่วไปคือแรงกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมนี่นี่นี่ผมก็จะดูเส้นพันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างสมมติสวนผมเนี่ย ฉีดสารไม่ฉีดสารไม่รู้
ค่ะ
อ่าผมก็ฉีดของผมปกติสะสมของผมปกติโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไปนั่งฟิกว่าจะต้องนู่นนี่นั่นไม่อะไรเลยเพราะว่าจะทำสวนสไตล์แบบชิว
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะพี่การไอ้ที่เราพูดมาเนี่ยคือคือเราอะนึกภาพออกแล้วเราก็พูดไปตามภาพที่เรานึกใช่ไหมพี่แต่แต่ท่านผู้ชม
ๆใช่ครับ
อาจจะยังนึกภาพไม่ออกดอกมันเป็นยังไงลักษณะไหนอะไรยังไงที่บอกว่าต้องเข้าน้ำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่าวงน้ำ
น่า ใช่อ่า วงน้ำในพุ่มยังไงอ่า
อ่าใช่
ดูใบยังไง
อ่าใช่เราไปดูของจริงกันเลยไหมพี่
ดีครับ
ค่ะ
ครับหลังจากเรานั่งคุยกันมาสักพักแล้วทีนี้
มันไม่เห็นภาพ
มันมาเห็นภาพเนาะพี่จุ๋ม
ค่ะค่ะ
อันนี้ อยากจะให้พี่จุ๋มพาทัวร์นิดนึงก่อน
ค่ะ
อ่า
อ่ะ
ว่าลักษณะใบใบที่อ่าสมมติอ่าเริ่มจากอดน้ำมา
ค่ะ อ่ะพอ
ไอ้ที่เขาตั้งเงี้ยแล้วมันจะตกอยู่ประมาณไหนครับ
ค่ะ ดูดูสภาพใบปลายใบอันนี้คือเป็นสภาพใบที่มันมันตอนก่อนก่อนที่เราจะอดน้ำคือปลายใบมันมันจะขนานพื้นดิน
ครับ ครับ
เห็นไหมคะดูดูทุกช่อใบมันจะขนานพื้นดินตั้งชันขนานพื้นดิน
อ่าเขาจะตั้ง ครับ
อันนี้คือเป็นลักษณะใบที่มันมีความพร้อม
คือคืออันเนี้ยมันมันได้รับการปล่อยน้ำแล้วมันก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ตกเหมือนตอนนั้นอ่าครับ
ค่ะ ใช่ใช่ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้อันนี้คือคือในลักษณะของที่ว่าตอนนี้คือเราดันน้ำปกติแล้วอันนี้คือจะเป็นลักษณะคือก่อนก่อนที่เราจะงดน้ำนะคะปลายใบนะคะการกำใบ
ครับ ครับ กำยังไงกำยังไง
ใบเนี่ยเวลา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 กำเนี่ยมันมันจะแข็ง มันจะแข็งแบบแบบ เหมือน มันยังไงมัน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 แข็งอะพี่การเวลาเวลาเวลากำกำปล่อยเนี่ยมันมันคล้ายกับใบมันมีสปริงอะมันมันจะไม่อ่อนนิ่มอะค่ะความความความเอ่อพื้นใบมันจะไม่อ่อนนิ่มอะ
ครับ
อ่า
คือลักษณะถ้าสมบูรณ์เต็มที่หมายถึงว่าสะสมอาหารมาเต็มที่แล้วอ่าพร้อมที่จะออกดอกคือหนึ่งใบตั้งสอง
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
งอลงมา
ค่ะ
อ่าแล้วงอสักกี่วันพี่
อ่า
งอถึงช่วงไหน
งอถึงช่วงไหนตอนช่วงที่งดน้ำใช่ไหม
ครับ ใช่
ในช่วงช่วงที่งดน้ำเนี่ยคืองอถึงช่วงไหนอ่างอ มันมันมันพูดยากนะไอ้ตรง
เอาสิบโมงเอาไปเอางี้
อ่า
ผมเล่าก่อนเป็นเทคนิคผมก็คือ
อ่า
เดินเข้ามาในแปลงเสร็จปุ๊บอ่าผมก็จะไปเดินดูทางด้านหัวลมก่อนอ่าสมมุติว่าลมพัดมาทางด้านนี้ผมก็จะเดินไล่จากหัวลมมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะดูเทคนิคของผมคือ
ค่ะ
ดูหัวแปลงกับท้ายแปลงว่ามันเสถียรเหมือนกันไหม
ค่ะ
อ่าถ้าหัวแปลงใบตกแต่ท้ายแปลงยังไม่ตก เอ้ยรออีกหน่อย
อ่ะ
สำหรับผมนะ
ค่ะ
อ่าผมก็จะเดินดูทั่วหมายถึงว่าเพราะว่าค่าการสูญเสียของน้ำเนี่ยอ่าหรือการระเหยของน้ำเนี่ยหัวแปลงที่ได้รับลมก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะสูญเสียได้เร็วกว่า
อ่าใช่ค่ะ
อ่า ท้ายแปลงเขาอาจจะอยู่แบบต่ำลงมาเขาอาจจะ
ค่ะ
อ่าสูญเสียน้อยกว่า
อ่ะ
ทีนี้ผมก็จะดูค่ากลาง
ค่ะ
คืออย่างน้อยๆมองไป สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันตก
คือต้องต้องต้องมองเฉลี่ยทั้งแปลงใช่ไหมพี่การ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าใช่ค่ะ
อ่าอันนี้เทคนิคผมอ่าที่ตาจะมองอย่างนี้ไม่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วส่วนที่สองก็คือ พอสิบโมงเริ่มไม่ตกอ่าเริ่มเห็นชายใบข้างในมีเริ่มเหลืองใบสองใบ
เหลือง อ่าอ่าใช่ค่ะ
อ่าเริ่มละอันเนี้ยเริ่มละเริ่มที่
ค่ะ อ่าอ่า
ใกล้จะพร้อมละ
แต่แต่นี้ยังไม่เห็นเหลืองนะเพราะเพราะมันเหลืองไปแล้ว
มันเหลืองไปแล้วครับ
อันนี้มันเหลืองไปแล้วนะคะแต่แต่สำหรับเทคนิคการดูใบก็คือถ้าเป็นฝั่งนี้คือจะลักษณะคล้ายๆกับพี่การเพราะว่าเวลาเราเดินดูปุ๊บเนี่ยคือเราจะกวาดสายตาไปทั้งทั้งทั้งแปลงค่ะ
ครับ ครับ
กวาดซ้ายกวาดขวาประมาณนั้นแล้วดูดูลักษณะการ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 งอของใบใบตกของใบประมาณนั้น
อ่า ตก อ๋ออ่าคล้ายๆกันอ่า
ค่ะก็จะลักษณะคล้ายๆกัน
ส่วนที่สองก็คือจะมาดูอ่าเรื่องแรงกดอากาศ
ค่ะ อ่ะ
เรื่องลมหนาวมาประกอบ
ค่ะ
อ่าทีนี้ ใช้คำว่าอะไรดีแรงกดอากาศสูง
ความกดอากาศสูง
ความสุขอ่าความกดอากาศสูงอ่าของประเทศจีนที่แผ่ลงมา
คือ H ที่พี่การพูดไปเมื่อต้นคลิป
H อ่า ใช่ครับก็คือตัว H
ค่ะ
ทีนี้อ่าเทคนิคการเข้าน้ำของผมเนี่ย
ค่ะ
อ่า อดอดกี่วันก็ไม่รู้อ่าแล้วแต่แปลงเพราะว่าหนึ่งหนึ่งดิน
ค่ะ ค่ะใช่
สองอ่าความโปร่งของแปลง
ค่ะ
อ่าสามอ่าความพร้อมของต้นหนึ่งอายุต้นมันมีผลอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็วิธีการฉีดสารการให้สารกันก็มีผลอีกอ่าอันนี้ผมว่าแต่ละคนต้องไปไปดูเอา
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
ใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะอยู่ดีๆเห็นคนอื่นเข้าน้ำแล้วจะเข้าตาม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้
อ่า เพราะฉะนั้นหนึ่งดูแปลงตัวเองเป็นหลักดู
ค่ะ
หัวน้ำอ่า
ค่ะ
ว่าของตัวเอง เล็กใหญ่ขนาดไหนเอ๊ะมาต่อกันที่ไอ้
ค่ะ
ไอ้วงน้ำ
ค่ะ
ให้ในพุ่มอ่ะ สมมุติว่าถ้าอันนี้เป็นเทคนิคผมเลยพี่จุ๋ม
ค่ะค่ะ
คือลักษณะการให้น้ำเนี่ยถ้าวันไหนหรือว่าช่วงที่ผมจะต้องเปิดน้ำเนี่ยถ้าอากาศอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบสอง เนี่ยความชื้นสัมผัสอากาศมันยังพอมีผมจะทิ้งน้ำอย่างน้อยๆอ่าหลังจากเข้าน้ำแรกเต็มที่แล้วนะครับอ่าก็จะเว้น
ค่ะ
สามถึงสี่ วัน สามเข้าสี่
สามเข้าสี่
อ่าแต่ถ้าความชื้นสัมผัสอากาศสูงกว่านั้น หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบห้า หนึ่งพันสิบหก ผมจะเป็นสองเข้าสาม อ่า
คือคือตัวตัวเลขเนี่ยยิ่งสูงความชื้นเอ่อความชื้นยิ่งต่ำ
ใช่ครับเพราะว่า
อย่างอย่างนั้นไหมพี่การถ้าถ้าพูดกันแบบเอาแบบบ้านๆนะคะ
ใช่ครับ อ่าคือไอไอเทคนิคตัวเนี้ยหมายถึงว่าจากประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ยพออ่านค่าได้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยช่วงช่วงวันเนี้ยอาทิตย์เนี้ยมันจะอยู่ประมาณพันสิบเอ็ดพันสิบสองพันสิบสามมันก็จะหนาวอยู่ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็จะไม่หนาวต่ำกว่ายี่สิบ
ค่ะ
อ่ามันก็จะอุ่นมีอุ่นชื้นสลับกันไปสลับกันมาเนี่ย
อ่าอ่า
อ่าผมจะก็ ทิ้งน้ำอยู่สามเข้าสี่
ค่ะ
ยิ่งอายุต้นน้อยๆอ่าแล้วให้อยู่ในวง
ค่ะ
แล้วสามเข้าสี่ผมว่าดอกเดิน ย้ำนะจากประสบการณ์นะอ่าแต่ทีนี้บางคนทำสารหนักก็ไม่เห็นด้วยที่จะต้องสามเข้าสี่แบบผม
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ถ้าภาวะอากาศมัน พันสิบสี่ขึ้นไปถึงพันหกบ้านเราจะอยู่ประมาณพันสิบหกน่าจะสูงสุดแล้วแหละ ก็หนาวใส่เสื้ออุ่นละ
อ่าอ่าค่ะ
อ่าจังหวะนั้นอาจจะเป็นสองเข้าสามหรือวันเว้นวันด้วยซ้ำ อ่าในช่วงที่จังหวะที่จะเอาดอกนะ
อืม ค่ะค่ะ
ครับอ่า
อืม
นี่ต่อของพี่จุ๋มก็คือ
คือคือพี่การกำลังจะบอกว่าไอ้ตัวที่พี่การบอกว่าพันพันสิบหกเนี่ยคือหมายความว่ายิ่งอากาศเย็นยิ่งความชื้นต่ำ
ใช่ครับ
การเข้าน้ำควรจะเข้าถี่นิดนึงใช่ไหมคะ
อ่าคือถ้าเราเรียนรู้อ่าสรีระของ ทุเรียนเนี่ยของต้นไม้เนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
ร้อนจัดพักตัว
ค่ะ
หนาวจัดพักตัวอ่าแล้วทีนี้ระหว่างวันเนี่ยถ้าแรงกดอากาศมาหนึ่งเขาไปไหนไม่ได้เขายืนอยู่กลางแดด
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้เราก็ต้องเอาอากาศมาประกอบเพื่ออ่าเพื่อที่จะตัดสินใจในการเข้าน้ำเพราะว่าอ่ายิ่งแรงมีแรงกดอากาศสูงมากๆเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้เขาหลบแดดไม่ได้
เข้าน้ำ ใช่ค่ะ
เขาต้องยืนบิดซ้ายบิดขวาของเขาไปเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทิ้งน้ำห่างๆเนี่ยความเสียหายในการเข้าน้ำในแต่ละครั้งเนี่ยก็หนึ่งความเสียหายคือใบ
ค่ะ ค่ะ
ใบที่มันจะร่วงทิ้งไปเปล่าๆเนี่ย
อ่า ใบเหลืองหลุดร่วง
ใช่ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
อ่า
ทีนี้ตัวตัววงน้ำอะพี่การอ่าในส่วนของวงน้ำเนี่ย ในในช่วงช่วงที่พี่การบอกคือการให้วงน้ำแคบถูกต้องไหมคะ
ครับ
แล้วแล้วเมื่อไหร่ถึงเราจะตีวงน้ำกว้างได้
คืออ่ะอย่างนี้
เพราะเพราะรอบแรกรอบแรกพี่การบอกว่าในการให้ในการเข้าน้ำครั้งแรกเนี่ยคือตีวงกว้าง
เต็มเต็ม
ไปเลย
steam เลยฮะให้รากให้รากหากินด้านบนกับด้านล่างรับรู้ความรู้สึกเดียวกันว่าเออ
เต็ม steam เลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาน่าจะส่งคำสั่งไปที่ยอดแหละให้ให้เป็นดอกเพราะเครียด
แล้วมันมีหลักการยังไงที่เราจะรู้ว่าเราจะตีวงแคบหรือวงกว้าง
ดูจากดอกดูจากดอก
ยังไงอะพี่
อ่าสมมตินี่นี่นี่จังหวะนี้เลยพอเราเข้าน้ำครั้งแรกไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าดอกทุเรียนมันก็จะอยู่ประมาณสามถึงสี่วันเขาก็จะเริ่มเคลื่อนตาออกมา
ค่ะ
เขาจะเริ่มเป็นไข่เล็กๆๆๆอ่าบางแปลงบางแปลงบางแปลงจะบางแปลงจะอ่าออกจากโคนมาปลายบางแปลงจะออกปลายเข้าโคนหรือจะออกทั้งต้นผมว่าอยู่ที่ความพร้อมของต้นมันอ่าหนึ่งรากดีคือเตรียมความสมบูรณ์มาดีใบดีอะไรดี
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ก็อาจจะออกทีเดียวทั้งต้นแต่บางแปลงมันอาจจะอ่าไม่พอหรือยังไม่ดีเนี่ยเขาก็ค่อยๆขึ้นมา
ค่ะ อ่า ค่ะ
ขึ้นมาอย่างนี้
อันนี้คือหลังหลังจากที่สมมติว่าเราอัดอัดน้ำไปเรียบร้อยแล้ว
ขาวๆอ่าสามวัน
สามวันหลังจากการอัดน้ำไปหนึ่งชั่วโมง
อ่า ครับ ครับ
ในวงที่ตีตีวงกระจายไปเลยใช่ไหมคะ
อ่า ทีนี้ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราผมก็จะเข้าเลยเพราะดูจากอากาศดูเฮดเสร็จปุ๊บอ่าเห็นเนี้ยผมเข้าต่อเลย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าต่ำกว่าพันสิบสองพันสิบสามลงมาเนี่ยผมจะไม่ตีเต็มพุ่มละ
ค่ะ
ผมก็จะให้มันอยู่สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทรงพุ่มอ่ะ
อ่า
ไม่รู้นะว่าต้นมันใหญ่ขนาดไหนพี่จุ๋ม
ค่ะ
อ่าบางทีพุ่มใหญ่มาก
ค่ะ
ไม่เป็นไรอ่าแต่ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับต้นสาว
ค่ะ
คือต้นที่มันแบบพุ่มใหญ่เพราะรากมันไปไกลแล้ว
อ่า
เราเปิดยังไงมันก็เป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดีอ่า
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เปิดน้ำในวงเนี่ยก็คือความแรงของน้ำเท่าเดิมอะไรเท่าเดิมแต่อยากให้มันอยู่อ่าเพื่อไม่ให้ปลายรากได้รับน้ำอ่าเพราะว่าเราไม่รู้แล้วสามสี่วันอากาศอาจจะอุ่นขึ้นมาอีกอุ่นขึ้นมาอีก
อยู่ใน หลังจากที่ฟอร์มตามันเริ่มเดินเป็นขาวๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับอ่าใช่ใช่ครับอ่า
คือในลักษณะของของถ้าจะบอกก็คือบอกว่าอ่าน้ำเนี่ยคือถ้ามันเกิน ถ้าเราให้เกินไปแล้วเนี่ยคือมันดึงออกไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าขาดเนี่ยคือเรายังสามารถที่จะเติมได้
เทคนิคผมเลยคือถ้าเกินอ่ะมันเอาออกไม่ได้เพราะมันอยู่ในดิน
<laughs> ใช่ไหม
อ่าเพราะมันจะกลายเป็นแขนงมันจะกลายเป็นนู่นนี่นั่นไปหมดเลยครับ
ค่ะ อ่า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 ใช่ใช่
อ่าแต่นี่ถ้าขาดเนี่ยเรามองเห็นเฮ้ยมันไม่เคลื่อนต่อ
ค่ะ
เรามาดูอากาศแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยแรงกดมันยังสูงอยู่
ค่ะ
อ่า เราก็เพิ่มอีกสิบนาที
อ่า
ค่อยๆเพิ่ม
ค่อยๆเพิ่ม
อ่าอย่างเทคนิคผมอะ
ค่ะ
ค่อยๆเพิ่มจากวงออกมาเรื่อยๆเพิ่มเวลาปุ๊บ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 อ่า
ค่ะ ค่ะเพื่อเพื่อเพื่อที่จะจะกล่อมตัวฟอร์มตาอันนั้นนะคืออย่าให้มันแหลมปึ๊ดไปเป็นแขนงเลยเพราะถ้าเป็นแขนงไปแล้วเนี่ยคือมันก็แขนงเลยแล้ว
ใช่ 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 อ่า มันเป็นแขนงไปเลย
อ่าใช่ค่ะ
แล้วทีนี้กว่า มันจะเครียดอีกก็คือมันอุดมมันอิ่มแล้วฝ่ามันจะเครียดอีกมันใช้เวลาไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราให้มันพอดีหรือขาดนิดๆแล้วเราค่อยๆเติมเอาผมว่าชนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหมายถึงว่าเราไม่ต้องมานั่งอดใหม่ไม่ต้องมาอะไรใหม่
ค่ะ อืมใจเย็นนิดนึง
อ่าครับ ใจเย็นนิดนึงคือบางที
แต่ค่ะ
เราส่วนใหญ่แล้วคนอ่าชาวสวนส่วนใหญ่อะจะมีพรรคพวกอย่างที่บอกเสร็จปุ๊บวิ่งไปดูเฮ้ยไอ้สวนเนี้ยเข้าแบบเนี้ยโหเต็มเลย
ค่ะ
หนึ่งเราต้องไปดูเขาฉีดสารเท่าไหร่
อ่า
อ่าพื้นที่เขาเป็นยังไงอ่า
ค่ะอ่าอ่า
พยายามจริงๆแล้วคนสวนพยายาม พยายามมองแปลงตัวเองให้เป็นให้เป็นหลัก
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีครูอยู่ในแปลงด้วย
ค่ะ
อ่าเทคนิคอีกเทคนิคนึงคือหมายถึงว่าในแปลงของผมเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะไม่มีสามหัวอย่างนี้เหมือนพี่จุ๋มนะ
ค่ะ
คือเวลาผมปล่อยผมเข้าน้ำเนี่ยผมจะแตกต่างจากนี้ หัวลม
ค่ะ
ผมจะบวกสิบเสมอ
อ่า
อย่างสมมุติว่าผมปล่อยห้าสิบนาทีทั้งผืนเนี่ยหัวลมผมจะหนึ่งชั่วโมง
อืม
อ่า
ค่ะ
ล็อกแรกที่โดนลมปะทะเนี่ยผมจะผมจะบวกให้เขาตลอดเลย
เพราะว่าพื้นที่พิการเนี่ยคือคือจะเป็นลม
ของผมมันเป็นเนิน อ่ามันเป็นเนินเลียดๆอ่าแล้วก็มีลมอ่า
เป็นพื้นที่ลมด้วยส่วนหนึ่ง ค่ะค่ะ
แต่บางคนในแปลงเนี่ย
ค่ะ
ที่เขา อ่า ที่เขายังไม่แบบ ยังไม่เข้าใจบางทีอ่ะท้ายแปลงกับหัวแปลงปล่อยน้ำเท่ากัน
ค่ะ
ไอหัวแปลงออกเต็มเลยบางแปลงที่เดินเข้าไปเห็นนะ
ค่ะ
หัวแปลงออกเต็มเลยแต่ท้ายแปลงทำไมไม่ออกก็คุณปล่อยน้ำเท่ากันอ่าเพราะหนึ่ง
อืมค่ะ
แรงกดอากาศมันเท่ากันหมดแหละ
ค่ะค่ะ
อ่าแต่ทีเนี้ยมันมันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านแปลงให้ออกถ้าเราอ่านแปลงออกนะการเข้าน้ำมันไม่มีอะไรตายตัวเลย
อื
อ่าคือ
มถึงว่าเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมคะเพราะว่าค่ะ
ใช่ครับให้ดูให้ดูในแปลงของตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
อ่าว่าใบตกหรือยังดอกเดินประมาณไหนอ่าอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าอ่า ค่ะค่ะอืม